โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลา 02:30 คาราบาวครับรอบ 8 ทีมเล่นนะเดี๋ยวรู้ผลนะครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซเป็นลอนดอนดาร์บี้ด้วยครับอาร์เซนอลเกมล่าสุดในลีกสะดุดนะครับทำได้แค่เปิดบ้านเสมอเอเวอร์ตัน 0-0 มิเกลอาร์เตต้าก็น่าจะ rotation ในถ้วยนี้เหมือนกันนะครับประตูเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นเซตฟอร์ดหรือว่าเนโต้นะครับเพราะรายาน่าจะได้พักเกมรับเนี่ยน่าจะได้เห็นพวกคีวีออลุยส์เคลลี่แบ็กซ้ายดาวรุ่งน่าจะลงต่อนะครับตรงกลางเนี่ยน่าจะมีเอ็นวาเนรี่จอจินโยแล้วก็มิเกลเมริโนพวกนี้ครับส่วนแนวรุกราฮิมเซอร์ลิงน่าจะได้เล่นในถ้วยนี้นะครับร่วมกับกาเบรียลเชซุสนะครับที่เหลือก็ต้องเดาว่าอาร์เตต้าจะมีตัวจริงสอดแทรกกี่คนนะครับในขณะที่พาเลซล่าสุดในลีกฟอร์มดีนะครับบุกชนะไบรตันมา 3-1 โอลิเวอร์กลาสเนอร์น่าจะจัดเต็มนะครับเพียงแต่ว่าประตูเนี่ยถ้าเป็นถ้วยนี้เขาจะใช้แมตต์เทอร์เนอร์นะครับแทนที่ดีนเฮนเดอร์สันครับที่เหลือเนี่ยชาโลบามาร์เกฮีตรงกลางบิลฮิลเจฟเฟอร์สันเลอมานะครับแนวรุกอิสไมลาซาเพิ่งยิงไบรตันมา 2 ลูกมีเอเซ่กองหน้าชองมาเตต้านะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลชนะไปกลับในบ้าน 5-0 เกมเยือน 1-0 ก่อนเกม อาร์เซนอลเป็นต่อแน่นะครับอาร์เซนอลเนี่ยถือว่าสะดุดในลีกมา 2 นัดส่วนพาเลซไม่แพ้ใครมา 5 นัดติดต่อกันทุกรายการรอบที่แล้วนี้ก็บุกชนะวิลล่านะครับแม่เพียงแต่ว่าพอมาถึงรอบนี้พี่เจตมองว่าอาร์เซนอลของอาร์เตต้าก็เน้นเหมือนกันนะครับเพราะอย่าลืมว่าผ่านรอบนี้มันก็รอบตัดเชือกแล้วครับมีโอกาสลุ้นแชมป์เลยครับแม้ว่าพาเลซจะดีแต่ว่าแม่อาร์เซนอลถ้าใส่เต็มก็ดูดีกว่าเหมือนกันนะครับเกมแบบนี้วัดใจอาร์เซนอลครับคือพี่เจตมองว่าจะเบียดชนะแน่อย่างน้อย1ประตูหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับให้เชียร์อาร์เซนอลเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย